พาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่หลังร้านค่ะ เราจะแอบไปดูเมนูอาหารต่างๆนะคะแผนกอาหารต่างๆ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังว่าอาหารที่อยู่หน้าร้านของอุทยาน Boonniyom แล้วก็สหกรณ์ Boonniyom หรือว่าห้างสุนีนั้นอาหารต่างๆ มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ทำกันอย่างไรค่ะ ตอนนี้เราไปเมนูที่เขาเรียกว่าของอาหารกินเล่นเนี่ยค่ะ แต่ว่ามากด้วยคุณค่าอีกเรื่องหนึ่งอีกชนิดหนึ่งค่ะ ก็คือ นี่ดูสดๆเลยนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ นี่นะคะ เราไปคุยกับผู้ที่ทำเลยนะคะกำลังทำแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาค่ะเพราะว่าออเดอร์ไม่ทันจะได้ทำค่ะ แนะนำชื่อหน่อยนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อมัชรินนะคะ มาจากยโสธรค่ะ
ปีที่แล้วก็มานะคะ ปีที่แล้วมาแต่ว่าไปทำอยู่ที่ในราชธานีอโศกเนาะปีนี้ก็คือบอกว่าคราวที่แล้วก็ทำก็ขายไม่ทัน
ค่ะ
ปีนี้เป็นไงบ้างคะย้ายมาที่อุทยาน Boonniyom
สนุกมากค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ
เคล็ดลับของการทำข้าวเกรียบปากหม้อเห็นมีหลายสีเนี่ยสีมันมาจากอะไรคะ
อ๋อ วันรอบนี้สีแดงเราสีชมพูเราได้บีทรูทนะคะ ได้บีทรูทแล้วก็รอบนี้จะมีพิเศษค่ะ จะมีผำ
อ๋อ
สีเขียวค่ะ
ผำ
สีเขียว
อ๋อสีเขียวนี่คือผำเหรอคะ
ใช่ค่ะรอบนี้เราไม่ได้ใส่ใบเตย
ผำนี่คืออยู่ในแป้งเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เราเอามาผสมต่างหาก
อ๋อไส้จะมีหลายอย่างเหรอคะอ๋อเดี๋ยวเอาสีเขียวก็ยังมาจากใบเตยอยู่ในตัวแป้งใช่ไหมคะ แล้วสี
สีเขียวเราไม่ได้ใช้ใบเตยค่ะ เราใช้ตัวผำเลย
แล้วก็สีม่วง
สีม่วงเราได้มาจากอัญชันนะคะ
โอ้นี่เป็นสิ่งนี่เป็นถือว่าเป็นเมนูใหม่เลยนะคะข้าวเกรียบปากหม้อที่เอาผำมาผสมกันเลยอยู่ในเนื้อแป้งเลยใช่ไหมคะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่ผำจะอยู่ในนี้เลยนะคะ นี่ใช่ไหมคะผำจะอยู่ในนี้เลยในแป้งเลยค่ะ โอ้โหนี่ถือว่ากินแล้วครบไม่ใช่กินเล่นๆเลยนะคะเนี่ยเอาจริงเอาจังเลยนะคะ <laughs> แล้วตัวไส้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ ได้ทุกอย่าง ตัวไส้ของเราปีนี้เห็ดหอมจะเยอะมากนะคะ ใช้หัวไชโป๊นะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ
แล้วทุกอย่างก็เคี่ยวเหมือนคราวที่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ ผัดให้แห้งเลย
นี่นะคะนี่ตัวไส้
มีเยอะค่ะ มีเยอะ
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ไส้นี่ไส้
<laughs> ใช่หมดเลย
นี่ไส้หมดเลยแล้วก็จะมีทีมจิตอาสามาช่วยคราวที่แล้วอยู่กัน2คนเหงา
เหงามากค่ะ ปีนี้สนุกมากเลยค่ะ ทำไม่ทันเลย
ค่ะ ปีนี้จะอยู่ถึงกี่วันคะ
อ๋อ อยู่ถึงวันที่ 11 นะคะ
โอ้โหโมทนาสาธุเลยนะคะ เอาแบบว่าเอาแนวความคิดหรือว่าเอาความรู้ที่ไหนหรือว่าที่บ้านทำเรื่องข้าวเกรียบปากหม้ออยู่แล้วคะ
ที่บ้านไม่ได้ทำหรอกค่ะ แค่เมื่อก่อนเคยไปดูเขาทำ คิดว่าถ้าเราเล่นได้ก็จะสนุก <chuckles> คิดว่าจะสนุกอะค่ะ ก็เลยลองดู
แล้ว
สนุกจริงๆ
สนุกจริงๆใช่ไหมคะโอ้โหด
<chuckles> ทำแล้วหยุดไม่ได้เลย
ู แล้วยิ่งเห็นคนนิยมใช่ไหมคะทำไม่ทันเนี่ย
ค่ะ ดีใจมากค่ะ ปีนี้ ที่มีคนบุญมากินเจกันเยอะมาก
เห็นอย่างนี้นะคะ มาจากยโสธรเนี่ยมาเป็นจิตอาสานะคะ มาทำงานฟรีมาเสียสละ คิดยังไงคะถึงมาเป็นจิตอาสาโดยที่เราไม่มีค่าแรงนะคะ คนนี้ค่ะไม่มีค่าแรงออกรถมาออกค่ารถมาเองด้วย
ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ มีโอกาสทานนะคะ อาหารเจของเรา ซึ่งเป็นเมนูแปลกใหม่นะคะสำหรับที่นี่ ปีละครั้งค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขาย ปกติก็คือเราไม่ได้ทำขายเลย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสองท่านเลยนะคะ มาจากยโสธร
คุณแม่มาจากสุรินทร์
นะคะ คุณแม่มาจากสุรินทร์ยโสธรมาเจอกันมาเป็นจิตอาสาเนี่ยนะคะ คุณแม่ก็จะมาช่วยหยอดช่วยทำก็ยังทำไม่ทันกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอออกจาก เมนูออกมาจากเตาร้อนๆนะคะ ก็จะมาแพ็ค ไปที่หน้าร้าน นะคะ นี่จะเป็นไส้อัญชัน แป้งอัญชัน แป้งผำแป้งสีขาวปกติไม่ได้ผสม แล้วก็ได้เป็นบีทรูทค่ะ แล้วก็จำหน่ายในราคากล่องละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะไม่น่าละค่ะ ถึงทำไม่ทันกันเลยนะคะเดี๋ยวเปิดกล่องนี้ให้ดูนะคะ อ๋อเขาปิดแล้วค่ะ กล่องนี้ 20 บาทนะคะ ก็หวังว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ท่านผู้ชม ได้ริมรสของอาหารว่างที่มีคุณค่ามีประโยชน์ แล้วก็ดีต่อร่างกายรวมทั้งดีต่อจิตใจด้วยค่ะ